สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำครับเป็นกล้องตัวนี้นะฮะเป็นกล้องวงจรปิดนะ ตัวนี้นะครับสั่งสามารถหมุนซ้ายขวาแบบนี้เลย สั่งผ่านมือถือเราเลยนะฮะอ่าก้มลงเงยหน้าขึ้นมาแบบนี้เลยนะอ่าเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวเมืองนอกต่างประเทศ ดูออนไลน์ได้เลยเนาะขอแค่ที่บ้านเรามี Wi-Fi นะครับตัวนี้เนาะอ่าสั่งงานแบบนี้เลยนะฮะอ่ากล้องติดได้หลายตัว อ่าแอปเดียวนี่ติดได้หลายตัวนะครับอยู่ที่บ้านมีมือถือหลายเครื่องเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็ติดตั้งได้เลยเนาะดูฮะมีสี่เสารับสัญญาณ Wi-Fi แบบชัดเจนมาก ติดตั้งกล้องไว้ที่บ้านที่มี Wi-Fi เนาะแล้วก็อ่าแต่ภายนอกภายในก็ได้ได้หมดเลยนะ มันกันน้ำกันฝนนะตัวนี้เนาะสุดยอดมากๆเลยอ่ามันทำอะไรได้บ้างเรามาลองดูอยู่นะตัวนี้มันพูดคุยผ่านตัวกล้องได้เลยนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะลองพูดคุยให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงลองดูซิอ่า อ่าเปิดลำโพงขึ้นมานะฮะแล้วก็พูดเลยเนาะสวัสดีครับโฮ้ยวันนี้ไม่อยู่บ้านไม่อยู่บ้านอ่าผมเที่ยวอยู่เขาค้อนี่มาดูทะเลหมอกอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากนะนี่แล้วก็ปล่อยมือนะ คนที่อยู่กล้องก็พูดมาเลยเหรอนี่ก็จะได้ยินที่มือถือเราเลยนะฮะนี่ได้ยินตรงนี้เลยโอเคโอเค เดี๋ยวรอของฝากแล้วกันประมาณนี้นะครับอ่าพูดคุยโต้ตอบกันได้เลยนะโอเคครับแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเที่ยวก่อนอ่ามันก็จะประมาณนี้นะครับอ่าสุดยอดมากๆเลย โอเคแล้วก็นี่เนาะเราก็ สามารถสั่งงานแบบนี้เลยเนาะฟ้าผ่านมือถือแบบนี้เลยนะครับอ่าเราใช้เน็ตมือถือเนาะอยู่ที่ไหนก็ดูได้เลยไปเที่ยวเมืองนอกก็ดูได้เนาะต่างจังหวัดดูที่ไหนก็ดูได้เลยเนาะทั่วประเทศเลยนะครับนี่ที่บ้านเราก็ติด Wi-Fi ไว้ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็เวลายามค่ำคืนเนาะมันสามารถนะฮะมีหลอดไฟ แอล อี ดี นะฮะนี่ส่องถนนหนทางแบบนี้เลยเนาะเวลาคนเดินมา auto แบบนี้เลยเนาะนี่หรือว่าแบบให้มันเปิดปิดเองหรือว่าเราสั่งเปิดปิดผ่านมือถือได้เลยนะฮะแบบนี้เลยนะอ่าลองเปิดไฟซิอ่าเอาปิดไฟ อ่าสั่งหมุนซ้ายขวาก็คลิกเดียวนะผ่านมือถือเลยอ่าหมุนซ้าย โอ้โหหล่อมากๆหมุนขวานะครับนี่อ่าก้มหน้าลงสิลูกอือหือน่ารัก <laughs> เงยหน้าขึ้นมานี่ฮะ smooth มากๆเลยนะเสถียรมากๆเลยเป็นกล้องที่มีความเสถียรแล้วก็คมชัดมากๆเลยเนาะภาพแบบ Full เอช ดี แบบนี้เลยนะฮะอ่าลองดูแบบเต็มจอหน่อยเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดแบบเต็มจอให้ดูนะครับว้าแบบนี้เลยนะอ่าสุดยอดมากๆเลยเลือกแบบแบบ เอช ดี นี่นะฮะดูภาพแบบคมชัดแบบนี้เลยนะคมชัดแบบนี้เลยนะฮะนี่เนาะฟับจิ้มหน้าจอหนึ่งที นี่นะโอเคสุดยอดมากๆเลยแล้วก็สั่งหมุนซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนะฮะฟ้าแบบนี้เลยนะ โอเคมันทำอะไรได้อีกนะฮะตัวนี้เนาะดูภาพย้อนหลังผ่านมือถือได้เลยเนาะเนี่ยฮะไปที่เมนูเล่นกลับนะฮะเมนูเล่นกลับก็ไปที่เมนูเล่นกลับแล้วก็เปิดดูภาพได้เลยเนาะมันก็จะมีวันที่ขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็เลือกเอาวันที่นะผมติดตั้งไปอ่าตัวนี้นะฮะใส่ memory card ได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นะดูย้อนหลังได้ถึงสองเดือนเลยอ่าผมก็แถมเมมให้ด้วยนะตัวนี้นะฮะแถมเมมให้สามสิบสองกิกะไบต์นะฮะดูย้อนหลังได้อีกประมาณยี่สิบวันเดี๋ยวมันเตรียมลงให้เองเลยนี่เป็นภาพย้อนหลังแบบนี้เลยนะฮะอ่าขึ้นมามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ นี่เราก็มาเลือกเอาเลย มีวันที่มีเวลาเนาะนี่ เวลาบ่ายโมงนะฮะนี่กำลังรีวิวอยู่เราเปิดดูเลยฟับนี่อ่าก็จะเป็นภาพวิดีโอแบบนี้เลยนะครับ ดึงภาพย้อนหลังมาดูผ่านมือถือแบบนี้เลยเนาะนี่ นี่นะฮะอันนี้เป็นวิดีโอนะฮะเป็นวิดีโอเป็นวิดีโออ่าโอเค แล้วก็มาทำอะไรได้อีกนะครับ ตัวนี้อ่าสุดยอดเลย มันสามารถตรวจจับการขโมยได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะ วันนี้จะลองทดสอบหน่อยนี่นะฮะไปทดการป้องกันนะเลือกเตรียมพร้อมการป้องกันนะฮะกดกำหนดนะฮะอ่าเสร็จแล้วเราก็นี่นะมาดูภาพเลยสมมตินะถ้าเราไม่ดูภาพก็แบบจับให้เนาะอ่าให้กล้องร้องด้วยก็ได้เนาะนี่นะครับเปิดเสียงปลุกนะครับโอเค เดี๋ยวให้พี่เราเนาะลองเดินผ่านกล้องอ่ะพี่ตีเดินผ่านกล้องหน่อยเลยพี่อ่านี่นะฮะมันจะร้องเตือนแบบนี้เลยอ่าเดินพี่เดินเลยครับ เดินไปกันกลับเลยอ่ามันบอกว่ามีผู้บุกรุกเนาะที่ตัวกล้องแล้วก็จะร้องแบบ alarm เลยนะฮะ alarm เลย alarm แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มีภาพเด้งมาที่มือถือเราเลยอ่าที่ตัวกล้องมันร้อนนะฮะแล้วก็จะเด้งมามือถือมาที่นี่นี่นะครับนี่มันจะมีข้อความเด้งมาเตือนที่มือถือเรา เราเปิดได้หัวข้อข่าวเนาะนี่นะฮะก็จะมีเวลาบอกเฮ้ยใครบุกรุกเข้ามานะครับ นี่เราเปิดดูภาพเลย นี่นะฮะพี่เขาเดินอยู่นะ นี่นะพี่เขาเดินอยู่นะฟึบนี่จับภาพแบบนี้เลยนะฮะอ่าแบบนี้เลยนะฮะนี่นะฮะสุดยอดมากเลยนะอ่ะพี่เดินอีกรอบนึงนะครับอืมเดินกลับมาครับพี่อ่าแบบนี้เลยนะฮะมันก็จะร้องแบบนี้เลยนะฮะนี่นะฮะพี่เขาเป็นนี่นะฮะเดินแบบนี้นะฮะอ่ามีคนเดินผ่านกล้องไม่จะร้องแบบนี้นะครับนี่พี่เขามาช่วยเป็นพระเอกรีวิวให้ผมนะวันนี้นะต้องขอบคุณพี่ตีนะครับนี่โอเคแบบนี้เลยสุดยอดมากๆเลยอ่าเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนนะฮะแกขยับตัวนะฮะขยับไม่ได้เลยบุกลุกอย่างเดียวเลยนะฮะคนรู้จักกันนี่แหละแต่ก็บุกลุกนะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะฮะอ่าปิดก่อนนะฮะอ่าเข้ามาที่เลือกปิดเนาะเราไม่เราพอเราอยู่บ้านเราก็ปิดไว้นะฮะปิดไว้ปิดไว้อ่าสั่งหมุนซ้ายขวาดูพร้อมกันได้ที่ละแบบสี่จอแบบนี้เลยก็ได้เนาะนี่เนาะปั๊บปั๊บปั๊บนี่ผมติดหลายตัวนะฮะที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานด้วยเนาะก็ติดไว้แล้วก็กำลังรีวิวอยู่ก็กำลังดูกันอ่าดูภาพอื่นเนาะที่อยู่ที่อื่นบ้างให้ดูก่อนอันนี้ผมติดไว้ที่หน้าร้านผมนะฟ้าบอ่าดูภาพที่ที่อื่นบ้างอ่าอันนี้ดูหน้าบ้านแล้วกันเนาะตัวนี้เนาะฟับนี่นะฮะนี่นี่เป็นภาพหน้าบ้านนะฮะมีอีกตัวหนึ่งนะอีกกล้องอีกตัวหนึ่งนี่ฮะก็สั่งหมุนซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนะฮะอ่ามันคือติดตั้งได้หลายตัวเนาะในแอปแอปหนึ่งนะฮะเมนูภาษาไทยใช้งานง่ายแบบนี้เลยเนาะสุดยอดมากๆเลยนะตัวนี้ผมบอกไปว่าเมื่อกี้ว่าติดภายนอกก็ได้ติดภายในก็ได้เฮ้ยมันกันน้ำกันฝนนะฮะมันเป็นรุ่นกันน้ำกันฝนนะผมมา test ให้หน่อยวันนี้ผมก็เตรียมน้ำมาให้แล้วแบบทดลองแบบว่าเฮ้ยวันนี้ฝนตกพายุเข้าอย่างนี้เนาะเอาเรามาลอง test กันหน่อยกันน้ำกันฝนจริงหรือเปล่ามันจะพังหรือเปล่านะฮะอ่าเรามาลอง test หน่อยน้ำจริงๆนะฮะตัวนี้เป็นน้ำจริงๆเลยอ่าแบบฝนตกฉ่ำๆแบบนี้เลยนะทดสอบกันเลยนะอ่ามันกันน้ำกันฝนแบบนี้เลยนะฮะฟ้าบอ่า ทดสอบกันซิมันยังสั่งงานได้อยู่หรือเปล่านะฮะอ่ามันยังสั่งงานได้อยู่หรือเปล่าอ่าเราก็เลื่อนหาเปิดมาปั๊บนะฮะ อ่า ฟับอ่ะผมจะลองให้มันหมุนซ้ายขวาดูซิ ฟึบอ่าทำงานได้ปกตินะฮะรุ่นนี้กันน้ำกันฝนนะฮะนี่นะฮะมอเตอร์ก็กันน้ำกันฝนเลยพิเศษเลยฮะเป็นแบบสุดยอดเลยนะตัวมอเตอร์ตัวนี้นะฮะเป็นแบบ อ่าตัว high เลยนะตัว high เลยตัวนี้ตัวนี้ option สูงมากๆนะกันน้ำกันฝนเนาะทนร้อนทนแดดทนฝนนะฮะตัวนี้เลยอ่ามีอินฟราเรดจับภาพกลางคืนได้ด้วยนะอ่าทดสอบที่มันกันน้ำกันฝนแล้วเมื่อกี้มันโดนน้ำโดนฝนมันยังจับผู้บุกรุกอยู่หรือเปล่านะได้สักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวผมเปิด เปิดเตรียมซิฟับ อ่าพี่ตีลองเดินผ่านหน้ากล้องดิพี่ อ่าทำงานปกตินะฮะมีผู้บุกรุกนะฮะอ่า นี่ฮะพี่ตีก็เดินอยู่นะฮะ โอเค เดินกลับมาพี่ตี นี่นะฮะพี่ก็เดินอยู่หน้ากล้องนะกล้องมันก็ลองนะครับโอเคแล้วปิดก่อนนะทำงานได้ปกตินะฮะดูภาพได้แบบนี้เลยกันน้ำกันฝนแบบนี้เลยเนาะอ่าตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมปิดผู้บุกรุกก่อน <laughs> อ่าตัวนี้เนาะตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เลยถ้าสั่งซื้อตอนนี้นะฮะผมแถมบริการให้อีก สามสิบสองกิกะไบต์นะฮะดูย้อนหลังได้อีก ยี่สิบ วันมันใส่ memory card ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นะอ่าเป็น memory card ที่เราใส่ใส่มือถือนี่แหละอ่ามันก็จะบันทึกให้ สอง เดือนประมาณ สอง เดือนนะเรายี่สิบแปดกิกะไบต์มันก็จะวนซ้ำให้เองแต่ว่าผมแถมให้ก็ ยี่สิบ วันก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะฮะพอมันครบ ยี่สิบ วันมันก็จะวนซ้ำให้เองเนาะมีมือถือกี่เครื่องเนาะก็สามารถเพิ่มกล้องได้เลยนะหรือเพิ่มเพิ่มให้กันดูได้เนาะที่คุณพ่อคุณแม่อ่าคุณแฟนก็ดูด้วยกันได้นะคือแชร์สามารถแชร์ให้ดูกล้องได้ทุกคนเลยนะดูภาพย้อนหลังสั่งหมุนซ้ายขวาได้หมดเลยอ่าจะมีตัวเดียวก็ดูกันได้หลายคนหรือจะมีมือถือเครื่องเดียวก็ดูกล้องได้หลายตัวเหมือนกันนะฮะอ่า สุดยอดมากๆนี่เลยนะตัวนี้นะครับเป็นกล้องยี่ห้อ The Best ที่แบบ The Best สมชื่อแบบนี้เลยเนาะภาพคมชัดทั้งกลางวันกลางคืนมีไฟอินฟราเรดตรวจจับความเคลื่อนไหวกันน้ำกันฝนสั่งหมุนซ้ายขวาเนาะรูปร่างหน้าตาหล่อเหลามีสี่เสาแบบนี้เลยรับสัญญาณกันแบบนี้เลยโอเคสนใจก็คือพิมพ์ชื่อเบอร์โทรอ่าพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรเนาะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางที่บ้านฮะสั่งซื้อพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรส่งฟรีเก็บเงินปลายทางที่บ้านอ่ารับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะมีปัญหาผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยสินค้ารับประกันหนึ่งปีเต็มนะฮะอ่าภายหนึ่งเดือนเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยอ่าถ้ากลับมาหลังจากหนึ่งเดือนก็อ่าส่งซ่อมโรงงานให้เลยนะฮะตรงนี้คือผมส่งซ่อมให้เองมีปัญหาคือคือทักมาที่ของผมเลยเนาะอ่ายี่ห้อผมเอง The Best นะฮะส่งซ่อมผ่านโรงงานให้เลยเนาะโอเคถ้าภายหนึ่งเดือนผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นะสั่งซื้อพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ